คลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระบรมราชานุเคราะห์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในสมัยดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเป็นโครงการที่ช่วยเพิ่มผลผลิตและสร้างแรงจูงใจในการกระตุ้นเศรษฐกิจการผลิตภาคการเกษตรโดยให้บริการทางวิชาการและการถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมที่เหมาะสมซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนาการเกษตรในรูปแบบบูรณาการของนักวิชาการแต่ละสาขาทั้งด้านพืช ปศุสัตว์ ประมง พัฒนาที่ดิน เป็นต้น ดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปัจจุบันนอกจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทรงมีพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอดพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้นำที่ดินในโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทั้ง สามสิบ ฟาร์มภายใน สิบเจ็ด จังหวัดจากจำนวน หกสิบเอ็ด ฟาร์มทั่วประเทศมาใช้สนับสนุนการจ้างงานภายใต้โครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า โดยได้น้อมนำโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ในสมเด็จพระบรมชนกนาถทำให้ฟาร์มตัวอย่างเป็นแหล่งสร้างอาหารที่ปลอดภัยสร้างรายได้สร้างเป็นอาชีพได้อย่างยั่งยืนโดยประชาชนไม่ต้องละทิ้งถิ่นฐานของตนเองและเพื่อเป็นตัวอย่างของความสำเร็จที่ยั่งยืนตลอดไป